ครับ
เพิ่งจบไปหมาดๆค่ะเออไม่ใช่หมายถึง fan meet ไงของ
อ๋อ
มันตกใจอ่ะต้องจบเลยอ่ะ
นึกว่า ดูดูยังไม่ได้ดูหนังเลย
ไม่ใช่หมายถึง
นึกว่าดูหนัง
fan meet fan meet เป็นไงบ้าง
ครับ
อิ่มเอม
สองรอบ
โหจุกมากใช่ก็สนุกมากครับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เหมือนได้ลาตัวละครอย่างสมบูรณ์เนาะใช่อันนี้ยังเอาจริงๆ ยังคิดถึงวันอาทิตย์อยู่เลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าเออเหมือนวันอาทิตย์เราเหมือนเราต้องรออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออใช่ซึ่งก็ไม่มีแหละ
เออ
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติใครคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้ WeTV ครับ
อะไรนะ moment บนเวทีก็เยอะนะเป็นแก๊งที่เหมือนมีความผูกพันกันเยอะมาก
เยอะมาก ผูกพัน
ไม่ผูกพันได้ไง8 เดือนอ่ะ
เออ
ใช่ครับ ก็ถ่ายกันมาถ้าสมมติรวมเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ด้วยก็เกือบปีแล้วอะครับใช่ก็เอาจริงๆแบบ มันนานมากอะนานกว่ากองอื่นที่เราเคยไปออกอะไรเงี้ยใช่มันก็เหมือนเรารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะเออแต่ว่าบางอย่างเราก็เอามาพูดไม่ได้อะไรเงี้ยเออแต่บอกเลยว่าสนิทสุดละ
อืม
เออเพราะหลายๆ
สนิทสุด
คือเป็นแก๊งนี้
คนชอบ เอาต่อ
ใช่ครับ
ไม่ใช่คือแปลว่าแก๊งนี้คือแก๊งที่แบบเราแบบไปไหนไปกันได้แล้วเรียกว่ารู้ใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่รู้ใจครับรู้ใจ
อืม
อย่างเพื่อนซีอย่างจูอะคะ
อะไรนะ
ตี หยุมหัว
เพื่อนสีเพื่อนตี
เออ
อ่าช่วงนี้ ไม่ตีกับเขาแล้วช่วงนี้เขานู่นเขาอยู่กับน้องวาย
เออ
เออ
เขาไปแฟนมง fan meet เขาไปช้อปปิ้งกันนี่ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีเราแล้วก่อนชวนเราไปบุ๊กไปเป็นเพื่อนหน่อย
นี่คือแซวเหรอ
เออ
เขินเขินเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
เออ เป็นไงบ้างพอเห็นความสำเร็จของเพื่อนด้วยไปพร้อมๆกัน
อะไรนะครับ
The Gang The Gang เราได้ไปพร้อมๆกันความสำเร็จ
อ่ะ อ่าก็ดีใจครับดีใจเอาจริงๆแบบเหมือนเราก็เหมือนเราก็พยายามมาด้วยกันเนาะด้วยแบบ เหมือนระยะเวลามันก็ เราลุยกันมาด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยทั้งเรื่องใช่พอมันได้ผลตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกดีใจครับใช่แล้วก็แบบว่าเออเราดูตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยก็ชอบ
อย่างแก๊งสายรหัสมีโอกาสได้แบบ tag team กันไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศไหมคะ
ต้องรอลุ้น ใช่ ใช่ใช่ก็มีญี่ปุ่นครับใช่แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
จะมีนัดแบบนอกรอบเจอกันอีกไหมคะ
ส่วนมากไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบว่าถ้าสมมติงานแบบ ว่างงานเหมือนกันอะไรเงี้ยว่างตรงกันก็จะแบบนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเราไม่ต้องกินหัวปลาคนเดียวให้เหงาละ
ใช่ ไม่เหงาแล้ว
เออเรามีเพื่อนกิน
ไปกินยัง
ยัง
ยัง
ไม่ตอนนี้ยัง
เธอเป็นเจ้าของร้านเหรอเธอเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ฮะ โปรโมท
เอาโปรโมท
แต่อร่อยจริงนะ
เออ
เออ
เออเออ
แต่ว่าหลายคนถามว่าแล้วสงกรานต์ไม่คิดจะไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนเลยเหรอคะ
เออ
เอาจริงๆคนชวนเยอะมากเข้าตังชวนมิกชวนฟอสชวนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ไม่อยากเปียกจริงๆอ่ะคือบุ๊กอ่ะก่อนๆบุ๊กเล่นฉ่ำเลยนะเด็กๆอ่ะแบบว่านั่งรถกระบงกระบะอาไปส่งเอาขันไปเอาโอ่งไปอะไรเงี้ยแต่โตมาแบบ
เออ เออเออ เออเออเออ
แค่คิดว่ายืนเปียกสักชั่วโมงนึงก็แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ไปเจอเพิร์ทเพิร์ทก็พูดแบบเนี้ยว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาก็เล่นสุดเออ
เล่นฉ่ำ ใช่
คือตอนนี้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วใช่
ทำไมอ่ะ
เรายังวัยรุ่นอยู่นะ
แต่ ไม่รู้สิรู้สึกว่าไปยืนเปียกๆมันก็ หมดเออมัน
ไม่ใช่
เหนียวเหนียวอ่ะอันเนี้ย
แหม
<laughs> กางเกงเปียกเงี้ยเออ
แหม ทำเหมือนว่าเมื่อก่อนไม่เป็น
เออ
เออสมัยก่อนนี่ฉ่ำเลยครับ
เออ
เคยไปสุดทางปักเขียวปักม่วงมาเล่น
โหบุ๊กเล่นจนมือแบบ
มือเหี่ยวใช่ไหมเออเออเออเหี่ยวใช่ไหมเออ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 
มือเป็นไส้กรอกอ่ะ ไส้กรอกที่ทอดเสร็จแล้วตากลมไว้อ่ะ เอออันนั้นนะคือไม่หยุดจะให้อาไปส่งให้ไปเล่นตลอด
ไม่ตอนนี้เขาเข้าสายวัดไงทำบุญ
เข้าวัดเข้าวัด
ไปอยู่วันเดียวเองนะ ไปวันเดียว
เห็นป่ะ
นอกนั้นบุ๊กนั่งนอนดูสารคดีสัตว์ป่าอยู่
อ่า
เอ้ยแต่บุ๊ก
สายลับเหรอ
สายลับ
อ๋อเหรอ
สายลับนกเป็ดน้ำสายลับ
เออ แล้วถ้าเป็นบุ๊กสายลับเป็นไง
เฮ้ยแต่บุ๊กนั่งดูจริงๆนะบุ๊กนั่งดูไอ้เนี่ยสารคดีแบบเหมือนเอาชีวิตรอดในป่าอะไรเงี้ยมันเพลินดีอ่ะแล้วเหมือนเขาเป็นซีรีส์อะไรเงี้ย
เออ
อ่าอ่าอ่า
ก็นั่งดูทั้งวันตอนละชั่วโมงอะไรเงี้ย
คือหมายถึง
เอออยากเข้าป่าแล้วนะบุ๊กเริ่มอยากเข้าป่าแล้ว
ลองถามพี่เต
พี่เตเขามีแก๊งเขามีแก๊งเข้าป่า
เออพี่เตเขามีแกงเขามีแกงเออ
พี่เต้เคยชวนอยู่เดี๋
เออ
ยวไปถ่ายกวางกับพี่เต้ดีกว่า
<laughs> ไม่ถ่ายกวางแล้ว
อ่ะ
อัปเดต
ครับ
ถามล่าสุดหน่อยเห็นคุณเพื่อนเขาลงรูปหรือยังคะ
หึใคร
เห็นคุณฟอนเขาลงรูปแล้วใช่ไหมคะ
ยังเลยยังไม่ได้จับโทรศัพท์เออวันไหนครับวันนี้หรอ
จริงเหรอไม่เห็นเลยเหรอ ที่เขาไม่ใช่ที่เขาโชว์แล้วคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
อ๋อใน X ใช่ไหม
เออ เออ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันยังไงอะ
เราก็ไปใส่เสื้อให้เขานิดนึง
มันไม่เรียบร้อยเหรอ
กลัวเพื่อนหนาวไง
มันไม่เรียบร้อยเหรอ
ไม่กลัวหนาวใช่เดี๋ยวป่วยขึ้นมาเดี๋ยวเออเดี๋ยว
เออ
นะ
เขามีให้มาให้ดูไหมว่าแบบ ให้ดูเออมาอวด
มีอวดไหมมีมาอวดเราไหม
ก่อนๆนะอวด ใช่สมัยที่แบบว่าเหมือนเขาฟิตมากอะไรอย่างเงี้ยเอออวดบ่อยแบบเฮ้ยบุ๊กดูนี่ดิ มึงว่า กูแน่นปะวะอย่างเงี้ยเออ แต่นี้ไม่ค่อยแล้วอย่างนี้เดี๋ยวฟอนต์น่าจะกลับมาฟิตแล้วแหละ
เออ
ตอนนี้น่าเป็นบุ๊กเองแล้ว
เออ
บุ๊กฟิตไม่ได้ครึ่งฟอส
เราเข้าฟิตเนส
เออไม่เข้าไปเดินเล่น
เราไม่ อ่าไอ้รูปที่ลงคือรูปที่ถ่ายไว้
ไม่อยากให้คาดหวัง
ก็คือถ่ายรูปแล้วก็กลับ
ใช่
คือหมายถึงเข้าไปแล้วถ่ายรูปแล้วก็ออกเนี่ยหรอ
ใช่
ไม่ใช่ดิ
ถ่ายรูปไปเยอะๆรอเล่นรอเล่นไปเล่นครับไปเล่นไปเล่น
เอออันนั้นเป็นแกลเลอรี่หมดยัง เออ
คือจริงๆบุ๊กจะมีแบบนี้บ้างไหม
ยากเหมือนกันแต่ว่า ก็ต้อง มันก็ไม่ง่ายอ่ะมันต้องคุมอาหารมันต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าขยันพอหรือเปล่า
ไม่ใช่แต่บุ๊กพูดแบบนี้ มานานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่
ก็ไม่ได้ว่านะแต่หมายถึงว่า
เอ้ยแต่รอบนี้เอาจริงอยู่นะเอาจริงอยู่เอาจริงอ
อ่า
แสดงว่าเรามีเป้าหมายที่เราต้องการจะให้มัน
ยู่เดี๋ยวรอดู ใช่ใช่ครับใช่
บอกได้ไหมคะว่า
ค่อยบอกดีกว่า
อุ้ย
มีเป้าหมายอยู่
ร่างไหนร่างไหน
อืม
อ่ะตอนเนี้ยที่เขาเปิดมานะ มีวิน มีภูวิน มีพี่ฟอสอยากร่างไหน
เอา
จะเอาพี่จอร์ดเลยเหรอจอร์ดมันยากไปอ่ะ
โอ้ยจอร์ดไม่เอา จอร์ดยักษ์ไป
เออ
แล้ว <laughs> เอา อยากได้ลีนลีนเอาฟอสประมาณช่วงสัก กลางปีที่แล้ว
อ๋อ
ใช่
เออ
เออใช่ใช่
ก็คือรอเป็นอยากเป็นร่างพี่ฟอสแล้วนะ
ก็รอดูพี่บุ๊คร่างทอง
อ่ะ เออ
ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
กันนะ
เดี๋ยวถ่าย insert กันครับ